เดี๋ยวนี่ตำเจียวี่ถึงตาอมไม่ต้องรุ่นนี่ตาตลินะยาวาท้ายทชอเลยเอ้าจากบาดจากใดโดนเถื่อดได้กินเดี๋ยวนี้นี่เนื้อขักเลยคือกับไก่นกนกเป่าเห็นซามโตยิงซามโตแต่ตัวหนึ่งนัน่นบต่ตก ขันดูลเกขันขันแต๊ะชาวเสาขัดเลยขันดูลุขันอีกขันอีกโอ้ข่าวเลยบินไปได้เชาทักทายสวัยดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนเช้ามือนี้เป็นอีพีที่สี่ เป็นอีพีสุดท้ายเลยมันนี่แต่บ่ได้กัคันฟังเบิ่งลมที่ก็สิได้กลับที่กัอยู่ต่อด้คันลมแฮงอะไรอยบ่กล้าเอาเขื่อก็อยู่ต่อแต่ว่าคันพอได้เมื่อได้ก็เมือ่อลมนี่แฮงคืนนี้นั่นแฮงอะไรแต่มาเป็นบาดคืนนี้แบบมันบ่ต่อเนื่องคืนวานนี้ต่อเนื่องเลยคือว่าลมมุดมื้อนี้บ่มื้อนี้วันที่26มุดมื้อนี้ก็ว่าก็บู้คือกันแหละเอ้าจะได้กัติดตามรับชมไปพออยู่กับ พอกันอยู่กูมึงใหายไ่เลย นกกระเทยนกหอนกุกนกกระิวแล้วก็นกเป่าสองตัวยิงบัตรหนึ่งคือว่ายิงบังเอิญถือข้างในแต่เห็นบินไปทางบนน่าจะบยถือลมเหงด้ยินเสียงต่ำคือว่าถือปลูกอยู่งานนั้นชุดท้ายเห็นบินเฉยน้ำพวกนกยังลายอยู่หอกมันน่าจะบกเขาเลยลมเหงหนาปกติกุกนี้ก็มีกระหอกอยู่ปีกกาย ตอนนี้ได้แล้วหกตูวก,กระดูกญ่สองกระดูกหน่อยหนึ่งกระแทนหนึ่งกกเป่าสองลุมเฮนเขาหามแบบเทบแทบบยจกเห็นบ่ดแล้วมันอยู่ตามจุดกลางของใบอยนะู่นะเขาต้องสังเกตคอยซองไปจังเห็นมันหลักอะไรแต่ว่าเวลาเขาหยิ่งบาดหนึ่งมัน,ย,น,มนยังบินช่องส้ำบาทเมแล้มันยังบิน ยอมหับเว่าเวลาหนาวนี่มันจะโบยักไปใส่มันจะกบยักเคลื่อนใหญ่ไปใส่มันจะรียูในหันนกคนจุกนกกระโดดยังยังอยู่แต่นกเป้าอันนี้ดีนเชียงมันหงซองหาบบเห็นงามตแล้วชิดได้ขึ้นไปดักอยู่ทึงพนละอันยูรุ่งนะมัน เเห็นนกทำต้องไรอ้อมมองใบซองใบซองมากย่คือแบบเท่าการกลางคืนเลยเวลานกมันนอนชิบูต่างกันเลยมันบ่สนใจนํำมังงอกมังใหม่มังกายุตำผุ่มตำยังนี่แหละมันหนาวแหงนกกระริ้วมีแต่นกกระริ้วเลยเห็นไตไหมนะเห็นบินไปบินมาชั่วหลายเวลานกเข่าเขาเห็นอยู่นกออกเขาเห็นเจ้ามอยหนี่บเห็นนึ่งมาพวกนี้มันมีใบลายอัดซองมากกัคือหนาวนะมันต้องไปหลีอยู่ตามใบไม้ นกก็ยังเห็นอยู่นกนกนกกระริูมกกระแทะ่นกฮอนชุกนี่เดี๋ยวจะขึ้นไปพุบนขึ้นไปทางบนขึ้นไปดักมางนี่วังงาเนี่นนแหละขึ้นได้กลางกลางแล้วขึ้นได้ไกลคิงแล้วนี่อยากมุนี้นี่เลยชิลงคืนกูก็ บอยบอยดักยืนลุมดีกว่ายันตกลงกระแหงนี่นกกว่ดกใหญ่ตกมาพีแล้วบินเจอตะพุ่นเจอเจอเจอมาพีนบุญยักซ้ำคิดว่ามันลงมันดีนคิดว่ามันจิตายแล้วเราบุญยากซ้ำมันยันมุน จุดท้ายตุ๊กหอนาดินแล้วก็เจอดมาทั้งพีสยด้ายมูยบวานนี้คือกันนกกระดงใหญ่จุดถ่ายประพรางเก็บน้ำลังชีกลับไปในเมื่อนี้ตอนนี้ห่าก,กับแปดโมงปลายแปดโมงสี่สิบปลาย,ายกลับไปหาทีมงานก่อนยันทีมงานชวนกลับแต่เสารมือนี้แพ้กินยำลมนี่บวกขับพได้ยินเสียงยังเลยนอกจากเสียงนมเท่านั้น นกนี่คอยลองยิงนกกระดูกใหญ่ซอ,องโตโบ้ถืกโ <c oughs> บ้ถืกเลยแต่คอยอันไปอันยิงใหม่พดถืกทุกบาทยอมเลยนกเพ่น,นยู่นกกระริวได้เพิ่มไอ้นกตัวหนึ่งนกกระริวแล้วก็นกตัวนั่นเป็นโบได้ตกมันเจิดไปกบไปทำงานเมื่อกี้นี้ค่อยขึ้นนะ อีกประมาณบอดว่าแล้วแหละแล้วลได้อยู่ในงานเลยแต่พรบุงมันเสียงแล้วก็มันอามีบนกาดเลยลงมาคืนมันเสียงเฮากับต้องเฮ็ดนะแต่บ่พังก็บบ่เพชดเมื่อวานนี้ระหว่างเราขึ้นมาให้นี่มาหฮมนานยังได้ดักอีกพีกายนี่โอ้ยขอประทานใช้ P C P นี่ หลายลีเดนกนึ่งนะทั้งนกทั้งไก่ทั้งกระหอกเมื่อกี้นี่งเห็นกระหอกตัวหนึ่งตอนเป็นยุงนกเป่านกเป่าตกนั่นเองแล้วก็เก็บนกเป่าก็เห็นบางนั้นมันกระโดดมันกระโดดจากหันลงมาลิบลิบแล้วก็เงียบเลยจะไปอยู่ทางไหนบินสุดลายมันซองวัตถุงานคอยซองไปซองไปซองไปทางเสียดล็อกนก คือกับพลการกลางคืนขันใจโอนเราบ่ได้เลยพร้อมนี่ถือว่าพอกุมอยู่กุมกินอยู่ป่าเอามาบ้านเหมือนบุมมีเลยสาเหตุก็คือลมเนี่ยแหละมันเลยแบบสัตว์บอายลป็นไดหาก,กินกับยากน,นอนใครยังว่ามีเต้นถ้ามีเต้นนี่ก,ก็ลำบากลมแหง้งเอาเทเอาว่า นี่แหละออกปลาเขากับสลับสับเปลี่ยนบางทีกับเบาเฮียงออกไปกับเบเดือนบางทีบาเฮียงออกไปกับเบาป้ากับน้องดาแต่บางครั้งกับไปแบบทีมงานใหญ่ทีมทีมงานใหญ่ก็คือแบบจะมีบบาพิมจันมาบ่าหลาะเบาพางบบาเบยเบาเดือนครบทุทุกคนน้องดาครบเบสเจ็ดแปดคนเป็นทีมงานใหญ่แต่ทีมงานน้อย น้อยหรื่อยออกมากับางเทือเบาเดือนไปกับน้องดาบางเทือเบาเฮียงไปกับน้องดาบางเทือกอะเบาเฮียงไปกับเบาพางกันนะมาชี้แยกแยกกันไปเพราะว่าเวลาของแต่ละคน่ะมันวางบาพร้อมกันคือน้องดาเพิ่นเป็นผู้ยิ่งวันนี้เบาเดือนประเทศชวนมันแต่ละคนก็มีชวนมั่นของไพราล่านะมันเลยแบบวางพร้อมกันคือจังเขามาเมื่อวานมาเซื้อนีมันน้องดาเพิ่นกับไปงานแต่ง มูเพิ่นอยู่เมืองพีนเฮาคือกันเาื่อกีก็มีงานแต่งมูู่ทันยู่นีเขาไปงานแต่งนะบางทีก็มีเบียกงานจําเป็นก็เลยออกบ่พร้อมกันอยากให้ทุกคนเข้าใจเนื้นั่นบ่แเ่ณว่าเฮาไอ้น้องกันแล้วเฮาพิดเที่ยงกันบ่ไอ้น้องเฮาบ่เคยพิดกันขันหห้ก็ห้เนอนึ่งหายไปว่าตอนบอกวอาพังแล้วหห้แล้วก็แล้วแต่ก็แล้วเลยบ่มีใครเขียนให้ใบ่มีใครที่ว่าเขียดจนหายจนเกินไปนะ ไอ้น้องกันกับมีเจแปนซี่แหละไอ้น้องเขาออกปลากับอที่เห็นนั่นแหละมันก็มีขุมสุกแน่และมันก็บบุญขุมสุกแน่และอีกอย่างส่วนลายทีบ่ออกปลาน้ำกันเมืนเขาออกมาเขาเข้าเขาเข้ามาเขาออกแบบนี้นะบันนี้สมมติว่าคลิปเขาบระธนเบิดแล้วออกปลาน้ำเขาบัดกลับมาขับไปลงและยอดวิทยอดวิวเขาตกลงเวลาบรพรมกันนะยอดวิวตกลายได้บุมี รายได้มันได้ประมาณสองสามพันบาทต่อเดือนแม่นโบอพอไ่บอกเลยว่าบบพอไซปัจจุบันคน่าคงสีมันก็แพงคือกัน,เ,นเครื่องครองที่เอาซื้อออกปลานนี้ก็แพงเป็นฝึกกระฟอกกาะเพอุปกรณ์ลายอย่าง,น,งน้ำมันนี่ก็ช่วยรายลักเหม่นอกเหียเป็นคนจัดการออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างกเ็เลยนักแน่ทำยัดดิวตกเหม่นบกุ้มค่ากะอาหารได้กินอยู่แต่ว่า รายได้บูมี่ที่จะไปเติมต่อออกคลิปต่อไปเอ้าวกราบพี่น้อยอย่างกลับไปหาทีมงานหากินเขากินนำ้ำคนละจิงค่อยเมื่อค่อยว่ากันเอ,อ,อ,อ้าตอนนี้มาอหอดบน่อหอดที่พักเรียบร้อยบ่อพางได้ผลงานยังไง <c ười> สบายดีว่าได้ผลงานยังว่าได้ไปใส่บ่ะโ <ลง S 1> อเคดิสบายดีได้หนูตัวนึงดิกราบสิบลังไรตัวเดียว ไม oh. ่อยมีนะแต่ไม่เคยถือเนาะบ,บ,บมันบอกออกนะมันเช้านี้เห็นกนระหอกตัวเดียวเขาอ่านนะเขาบอกเห็นทำยิงน,น,นกเลยเมันแหลนไปผ่านเดือนเพิ่งคือสีด้เนาะโอ้แต่กระหอกตัวใหญ่เลยก็ตบปูข้างในเนาสองโตถือว่าพกแล้วแรงแล้วเศร้รรราฝนกูเครื่องนะเสียดกลับแล้วไง งานเช้านี13โตรวมทั้งอันของบ่เดือนของบ่เพชมีแต่บ่ภากบ่ได้ยังเนาะ่ได้ใส่ยังอันอีกประมาณ3-4มื้อมานี่อันเซานุ่มมให้ซ้ํสิยิง

ได้ขี่ปะฟางแล้วขี่สมุบาอยู่นี่ฮาดูสดอยู่อันนั้นต่อเพชรไปขี่ไกลๆยังไงฮะเหยียบอยู่ไม่ได้แล้วแบบฟางโอ้ยผาเพชรเคยใส่จะไปชื่อตะปูชิปเฟชชัยจะไปชื่อตะปูชิปพันกีบ่คืออะไรตะปูมันตัวไรแบบนี้มันเกินกับว่าตะปูราคาตัวไรแต่นะ กะตปูลองกระพัดกีกะนเบิดเอาใส่จไปเชือะปูตะปูิพันกีบตะปูสิพันกีบบเรือเนไอยบ่ใช้จะไปซื้อกะปูซิพันกีบในทะเลเรือห้าพันเนาะไปใส่ไม่ื้อตะปูซิพันกีบบ่เรือบ่เรือ คใช้จะไปซื้อตะปพลสิบพันกีบเลไรพันกีบไม่เกีนชิปันเนาะพันไพันกีบไรโพสิบพันกีบกระชื่อไปตะล้วมเชรุปเชิญรตอบได้ตอบตอบได้ดีดูโพสิบพันกีบเลือกเท่าไหร่เลื่เกาอเท่าเก้าลเาเกาเออเลืสิบพันกีบ แลแมนเดี๋ยวพัยรนีค่อยใช้จะไปซื้อตะปูชิบพักีบิงเงินเท่าไรงำามเลยทำจะตอบได้บ่บ่ตอบไ่ได้ใส่ไปซื้อตะปูซิบพักีบมาพากงจักอยไอยกบอกแล้วต่เจองเงินอยู่สิบันกีบ่อยจะไปซื้อตะปูิบพักีบนี่เท่าไหร มีเงินเงินพื้นน่นรวม10สิบพันกีบปอตะปูกีบมีเงือเก้าอยนะเก้าันเนี่ยเก้าพันเก้าพันมีเงินอยู่สิบพันกีบประชอตะปูสิบพนกีบมีเือ่าไรเือเกเนาะเก้าท่แต่ว่าเขางงคำถามเนาะตอนแแต่ว่ามัน่อธิบายบรมแจกเลมันมีมีเงินอยู่สิบพันกีบแต่ประชอตะปูตะปูสิบหนึ่งพันกีบแล้วมีเรือเก้ัน

ดัวเรียบร้อยกรับโอ้ชหเช่นอะไรกินต้องทำบะเพ็ดกุล่ะใครจะกินบะเพ็ดแกงบ่แกงบ่แกงแล้วก็ทิมแกงแล้วก็ทิมโอเคอะไรโบกดใสบ้อะไรไหนถึงม่สซ่ากูเอาสมองต่อใจโบอะไรเนาะไก่ก้องรอจะเป็นหัวไปนนาะว้ายแล้วพวกคนมาของหรอกเช้าไม่ห่างนั่ง เน่าเกีนยวเน่วเน่วเน่าเนหอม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 ีส่กัะสับป่าตั้งครับเนี่ยใช้กเทียมหรอไหมกุเทียมไม่ใช่กันหรอ Ay <coughs> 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 เทียมพ้ังเทียมเทียมพัดที่เรียบผังยิ่ตําแจเแบบนี้กระูมักโะปกเบอร์เลือกเบบนี้เบบนี้ตําแจเรี่ถึงตาไมตองรูด เราอยู่ฮานาฮานีมันไม่มีอะไดอกินจะกินข้าวแบบเนี่ยตอนยิ่ยากนะอย่เอยวอะไรพวกน้ำแต้เี้ยวเนี่ยวบบไหนนำเนืออื่นก็ไบบไหบ่างเลยนัเียต้องซิเนาะนี่ส่งกได้แบบนี้ ปีงสุกข,ขับปีงสุกเรียบร้อยนแล้วก็จึงเงินจำแจวได้แบบนี้คือถ้าเขาพูทันได้ขัวนะครับปีงทางโตเลยมาเด้อพี่น้องกินแบบแบบนี้ไปก่อนเด้อเด้อเด้อ ครับ oh. ์จิบเบียรจานเจ้าคุดช่องผินจิบบลทำารงได้ั่นเองใจีทักทักหรือล่ะีตนะยาวททาช็อต าจากบารจากใดโดน,นเถื่อได้กินเดี๋ยวนี้แซ่บเนาะคนกัาแจวแซ่มไร้านงเปาอีกเปิงป่งนงเปาสองโตเส้นเดนนี้มันแกงบัเพิดแกงสุก,กินมันี่อู้หู้ยพอด้ชุดนำมีเือมีเฮง เดินทางเมื่อบานวางแผนไว้อยู่กับเบาพัางคันเมื่อบานว่าชิไปหาเห็ดแหวดักหนูดักนกนอยู่บ่อหนึ่งมีบ่อหนึ่งเห็นไก่ป่าลาไอ้ดไก่ป่าพวกนก,กนกเขาเ่าลองมึงลองบึงมาหนาคันว่างๆนี่นไปหาเห็ดดักกับดักก่อนจอนมือหนึ่งได้ประมาณาาวังสาวสาวกวาหลังพอด้ยามแต่ว่าเบึงสถานการณ์ลมก่อนคันลมแห้งกับโบไว เธอโบกหางเองเป็นเือน้อยซ้ำใคะการนิ่งกะน,น่าจะได้ไปเลยทั้งปุ่นสิบเอ็ดโมงเลยไปทานกินข้าวเสาร์อยู่เป็นลมมาแขวงแหงบันไดตอนนี้คันซ้ำนี่นี่เมื่อได้เจอไหนฮะชาวบานที่ไปเสบคนรอให้กินโอ้เสเลยเนาะคนรอให้กินรอนขีมือซาละบันพีมือเหาแเสพไม่นาะ มกพร้าวนาใส่ปีงไก่นาปุงเล่าข้าวเมืองคงลำบ้งสาลรวันสุดยอดผมว่าอยากเหล้าข้าวไปกินที่เมืองคงเด้อพี่น้องมาให้ลอกนี่เดี๋ยวๆพี่นาก่อนไม่เช่ฟภาษาห้ประชาบ่ชังกีเป้าตัดเบิดชาวบ้านอะไรชาวบ้านอะไราวบ้านอะาวบ้าเมืองหนองแขงโซนตะเขตบเมืองเราไงที่บอกเราพอ ชื่อนาอะไรบู้ใคข่ครบู้เสื่อไอเพชรไอพชรนาได้จะเอาเนี่ยไปพังยังชาปีซีปีดูไหนวะว่าเมื่อคืนนี้ว่าแม่์ให้อาปีหน้าบู้ขครเออแต่ผมเราเผาไปเศราน้อยเนาะเราใหญ่เราไปเศราใหญ่ได้ทงนั้นเอ้าวมีนะอยกับเมยใหญ่เป็นด้วยทำใหญ่มาเด้อผมเมยพี่น้องกินกุ้งเท่าต้องกัน เด้อเด้อกินข้าวเด้อสามนุ่มโสดอีกคนหนึ่งบัสดบัสดจะดูจะดูไปมักได้นงเป่าตู้เบาพังโสดดูเจมบัวสดเทาจ้องคนนั้นต้องโสดต้องโสดท่านผู้ใดอยากเปิดชิงกับมาได้สายเหตุที่ห้องบุกกะยังไม่เนี๊ยบเลยรับรับ แกท้ทพ้งอีกครั้เนาะรับเนื่ดก่อน,น,ออนตำ้าไะกินยุ่งเหรอทุกานมึมงกินกนี่เลยกูม <c oughs> ากาาินจังไพั่เนาะจังไพพากินขั้นกี้คือชาอวนว <c oughs> มาเ้อพี่น้องกินชาวเด้อ มือนี้เป็นมือชุดไทยมือมาเผ็ดเพิ่นไปหาไปหาเมียน้อยเมียใหญ่เพื่อละมือในกับบ้านเดินทางไกลเติบข้าวเมียใหญ่ก็ดีใจแล้วนะที่กลับบ้านเนี่ยที่ไหนในชิบูรายว่าเมียถูกเมียน้อยกลับบ้านมือขึ้นเนี่มือเอ่ยขึ้นใช่ไนมคนเวียดใครกัดเนาะหยิบไปหาผู้สาวเบียดนะ อุมีรังนีงจะปีงก็เบแกงก็เบเนาะหมดตอนน้เดยียนีมต้องเยอา, <c oughs> า,าบุญน,นำจ๊ก <c oughs> อันคิมบะเพชรคิบะเชคคิบะเชคเชนือมาอีกแลอ,นะมอ้มากเลยเนาะมื่นก็มานะมืน่นมื่นก็โอเคนะนี่ เนื้อคักเลยคือกับไก่นกนกเป่าเห็น3ามโตยิง3ามโตแต่ตัวนึงนั่นบต่ตก กินเข่าแสบคือกันกับกระหองหม้อเราแหละมันแสบเลยว่าขยันมาทันกันดิแหม่แสบเลยแสบมันกินเข่าอิ่มเรียบร้อยหอมนี้บ๊ะโบมีอยังอมบานเลยพอแต่แล้วขาบแต่ละขาบนั่นแต่ว่าเกือบอะไรเกือบอะไรแต่ละเทือนี่มันห้ากองหกแถวเบญจเ็นแหละเมื่อวานนี้บ๊ะพังเห็นกรองนี้สามตมื่อนี้บ๊ะเพชรบ๊ ไปดักแเต่เสา้าหักบกเขา้าเป็นน้ำร่มเนี่ยแหละสัตว์มันเข้าไปมันกับบริชนใจอยากกินมากๆหย่ทาทำทั้งลมทั้งนาวแต่จังใจก็แล้วแต่มันนีก็จะได้เดินทางเมือบ้านเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ก่อนอื่นมดกับขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจโบเฮียนออมาตลอดถ้าติดตามในพี่หน้าพี่น้อยบาย